ทางเดียวเหตุใดก็คือขาย ตะเวนแยงตา คิดหอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจน้ำเพิ่นบอกลาไปเอิ้นขวัญเจ้าคำแพง ทุกมือเลิกงานยามแล โทรหา แม่พ่อ เติมฝัน
เอาคลิปนี้นะครับพ่อโก้สิพามาเบิง การแสดงหน้าเวทีการแสดงละครหน้าเวที นะครับ ตอนนี้พ่อโก้อยู่ที่ นอนนา
สวัสดีพี่น้องเด้อ
มหาสารคามนะครับ สำนักงานของพ่อผู้
สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับส้มอยู่ทางบ้านนำ
ศรีวิไล แล้วก็
สวัสดีพี่น้องที่นั่งอยู่ด้านหน้าเวที
ทีมงาน นะครับ
เมื่อนี้ ผู้ศรีวิไลหรือพอผู้ศรีวิไลคนนี้ ขอรับบทหน้าที่เป็นพระเวสสันดร มาเมื่อนี้มาล่ำเรื่องเล่าพระเวสสันดรตอนพระเวสท่านลูก เรื่องเล่าสิเป็นจังได ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ติดตามรับชม และติดตามรับฟังได้แล้วครับ อม กกพ่อเป็นที่ตั้ง อมหอระฆังเป็นที่พึ่ง เราอมทั้งเดือนอีเกิง อยู่ทั้งฟ้าก็พร้อมกันแฟนเอ้ย ละล้ำเรื่องละมือนี่นั่นเรื่องพระเวสสันดร ตอนว่าเพิ่นทานบุตรา ให้แก่พราหมณ์ นวันนี้ ดีบ่ดี ให้ฟังทอน ขันผู้ข้าลำก่อน อย่ามีคือนอกเครื่องคุณ สาธุเด้อ ขอให้พ่อแม่ซอยหนุน หมอลำไม่มือนี้ คันฟังแล้ว
ได้ตั้งชื่อไหมล่ะนะ
ให้
บอก
คอยเชียร์ นอ
โอ้เก้าอี้พอบังมาแล้ว <laughs> เก้าอี้
ข้าพเจ้าเอง
เก้าอี้ท่านผู้ชม
มีนามอยู่แล้วว่า พระเวสสันดร นับตั้งแต่ออกจากบ้านจากเมืองมา กะหลายป่าลาปี ก็มีน้องนางมัตซี่ เป็นผู้นำคอยหาอาหารมาถวายแต่ละมือ เป็นผลไม้ป่าแน่ บัวสิเป็นกล้วยเป็นบักแง้ว บ้า เมื่อนี้พอเห็นหลานางมัตซี่ขึ้นมาไหว
คณะนักแสดง
ขึ้นมาหาอีพอพระเวสสันดร นั่งสมาธิจนเจ็บแอวเบิดแล้ว สิล่องเอิญหาอีหลาน้อยทั้งสามพร้อมเบิ่งกันนะ หลานางมาซี่เอ้ย พาอีหลาน้อยเฮาทั้งสามขึ้นมา หาพอเบิ่งในเด้อ แฟนแฟน เออ ไว้ คือบ่ให้ล่ำซะก่อนล่ะจะค่อยขึ้นมายังบ่ทันได้ล่ำอยู่ คือที่เฝ้าขึ้นมาไว้แท้ เปิดเปลี่ยนบ่ละไม่นั่น เอา
เปิดเนี่ยเปิดจ้าเนาะเอาเอิ้นขึ้นมาก่อน
อยู่ไสล่ะแม่หมู่เจ้าไปทางใดล่ะ
ไปใช้ก็บ่ฮู้ ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ หาไม่เห็นหยังหน่อไม้พ่อบ่กินได้หน่อไม้
บ่กินหนูสิกินเอง
บ่กินสิกินเอง
แม่น
โอ้ยเบิ่งพี่แม่พี่น้องเอ้ยมีลูกสามคน โดยกำเนิดโดยปกติแล้วพระเวสสันดรเพิ่นสิมีลูกอยู่สองคน เพิ่นก็สิมีกันหากับซาลี่ แต่ว่าจักเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย มาหลดมีอีลอยน้อยคนหนึ่งลอยมาเกิด เกิดนอกห่วงมาสั่นว่า ก็เลยได้ตั้งชื่อมันว่าอีหลอย อืม ยับมาพี่ประกันลูกมา ละลอย เกิดมาในชาตินี้ คือขี้หายแท้ละลอย
ไม่
ขี้ให้ได้ไผล่ะลูก
เดี๋ยวพ่อ
โอ้ยอย่าว่าขี้ให้ได้พอถูกไหม พอผู้งามป่านนี้ เอาขี้ให้ได้แม่ซะเนาะ
ที่ให้ที่แม่หยังแม่ผู้งามที่ให้
แม่ผู้งามกระดอกนั่นบ่
แม่น
โอ้ย
พ่อแหล่ลูกเขา
<laughs> พ่อแหล่ลูกเขาว่าสันว่า บ่เป็นลูกไทยข้างบ้านบ่เนี่ย
บ่แม่น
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 โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย มีลูกสาวสามสาว มีกันหากับซาลี่ปกติกันหาปกติเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็พูดนี่ แต่ว่าเมื่อนี่เหมารวมเอาเป็นกันหาซาลี่ เป็นลูกสาวสามคนแต่ว่าอีน้อยๆนี่มันเถียงคำบ่ตกฟากจักเถียพี่น้องเอ้ยเบายังขึ้นมันกะเถียงเบายังขึ้นมันกะเถียง ขอแต่เงิน สองร้อย มันบ่ขอหลายดอกขอสำนั่นล่ะ ขอสองร้อย ขอแล้วสิไปซื้ออีหยังล่ะลูก
ซื้อขนมขอแน่สองร้อย
แน่เห็นบ่ เบ้าแล้วมันก็ขอโหลดสองร้อย ไปซื้อขนมอยู่ใส่ลูกนี่มีแต่ปลานี่นี่อยู่ในนี่เฮาอยู่กลางดงกลางป่านี่นี่
เอ้าไปซื้ออยู่ป่าหิมพานต์
บ้าน บ้านหิมพานต์ทางไหนนอกบ้าน อยู่ทางไหนนอกบ้านหิมพานต์ข่อยนี่นอกบ้านนี่นอก
ยางละทงไป
ยังละทงไป ไปพูดบ่แถวบ้านพ้นอย่านั่งพูดบ่
แม่น
โอ้ เมื่อนี้ ผู้ข้าก็เลยว่าจังซี่ ได้โอกาสดี อีแม่นางวัดซี่บ่อยู่ ไปหาเก็บผักเก็บหญ้าอยู่น้ำดงน้ำป่า เพื่อที่สิเอามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่ผัวกิน เมื่อนี้ก็เลยสิลอยท่านลูกซะดิพี่น้องเอ้ยเลี้ยงบ่ไหว เออ ผู้ใดเป็นกันหาผู้ใดเป็นซาลี่ ไผเป็นกันหา
คอยซาลี่
อันนี้ซาลี่ผู้นั้นเป็นหยังอ่ะ
กันหา
กันหา ไม่มัน มีแต่ผู้เถียงเก่งเก่งๆเมื่อนี่สิท่านดอกพี่น้องเอ้ย สิท่านให้กับพ่อใหญ่พามเป็นหมู่กันมาแต่ดนแล้วล่ะกับพ่อใหญ่พามนั่น เป็นหมู่กันมาตั้งแต่ สมัยบ่ท่านบวชพุ่นตัว พ่อใหญ่พามเนี่ยเราสิมีเมียน้อยหลายสิบอกทูฟัง เออ เบิ่นมีเมียน่ะสามคนตัว คนที่สี่นี่บ่นับ เออ ให้ว่าต่อไป พอคนที่สี่บาดในเรื่องมันแตก เรื่องมันแตกย้อนเมียคนที่สามเมียคนที่สองจับได้เมียคนที่หนึ่งเป็นคนตีพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยสิได้ออกขอท่านเพื่อมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเพิ่น เมื่อนี้ผู้บ่าวผู้ก็เลยสิขอ ท่าน น้องทั้งสามคนนี่กันหาซาลีกับอีหลอยหน่อย
ว้าย
ให้พ่อใหญ่ภาพ เอาเรื่องเล่ามันสิเป็นจังไดหลังจากจบฟังเพลงนี้แล้วเฮาจะค่อยฟังกันต่อครับพี่น้องครับ